เราจะทำตามสัญญา
ต้องแยกอย่างนี้ก่อนว่าคอร์รัปชันเรื่องหนึ่งประชาธิปไตยอีกเรื่องหนึ่งคอร์รัปชันเกิดขึ้นทุกสังคมทุกสมัยไม่จำเป็นต้องเป็นประชาธิปไตยแต่ที่สองเรื่องมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยเรารับรู้ปัญหาคอร์รัปชันมากกว่าสังคมอื่นตัวระบบประชาธิปไตยเองเนี่ยทำให้เรื่องเหล่านี้มันเปิดเผยทำให้รู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนสังคมที่ดีไม่ใช่สังคมที่ปิดทุกอย่างคุณสามารถพูดปัญหาคอร์รัปชันในระบบเผด็จการหรือเปล่าได้ไหมล่ะ ผมว่าไม่ได้นะไม่ได้หมายความว่าในระบบเผด็จการไม่มีคอร์รัปชันไม่มีใครรู้เพราะมันไม่มีกระบวนการตรวจสอบตรวจสอบไม่ได้ ผมว่าเรื่องที่ใหญ่สุดในสังคมนี้ก็คือการได้มาซึ่งตัวแทนทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคิดว่าตัวแทนทางการเมืองเนี่ยจะต้องเป็นการได้คนดีเข้ามาเป็นผู้ปกครองผมขอแยกอย่างนี้เวลาเราพูดถึงคนดีเนี่ยกับตัวแทนทางการเมืองที่ดีเนี่ยต่างกันเพราะอะไรเพราะคุณค่าของการเป็นคนดีนั้นคือแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่หลักการของการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันมีคุณค่าอื่นที่สำคัญกว่าเช่นเรื่องของความยุติธรรมเรื่องของสิทธิเสรีภาพคุณค่าต่างๆมันมีพื้นที่ของมันมีการแสดงออกของมันกันและสังคมนี้เนี่ยไม่เคยทำให้เรื่องพวกนี้มีความชัดเจนของพื้นที่ระบบต้องสำคัญกว่าคนเอาง่ายๆไปต่างประเทศสัญญาณไฟยังไม่ให้ข้ามก็ไม่ข้ามในขณะที่สังคมไทยข้ามได้ตลอดเวลาปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าคนเป็นยังไงแต่ปัญหาคือระบบที่ทำให้คนเชื่อมั่นและคุ้มครองคน อย่าออกแบบระบบที่มุ่งทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง ระบบที่ดีคือทำไงให้ทุกฝ่ายอยู่ภายใต้กติกายอมรับและเคารพกติกาเดียวกันให้ได้ คือเวลาพูดถึงประชาธิปไตยคุณอย่าคาดหวังความนิ่งเงียบ อย่าคาดหวังทุกคนต้องเจ็บคอ ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นบนพื้นฐานของการถกเถียงแสดงความเห็นในสังคมที่เงียบมีแต่ผู้พูดและผู้ฟัง โดยที่ผู้ฟังไม่มีสิทธิ์ได้ถามสังคมเหล่านั้นเนี่ยมัน แห้งแล้งการถกเถียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผมคิดว่ามันช่วยเชฟทิศทางของสังคม มันทำให้คนเนี่ยมาโฟกัสว่าเรื่องไหนที่สำคัญสุดท้ายแล้วเขาจะมีสิทธิ์เขาจะเลือกเองแต่ถ้าเกิดฟังอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย กลุ่มคนที่ออกตัวว่าไม่สนใจการเมืองหรือไม่สนใจประชาธิปไตยแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขามองไม่เห็นก็คือไอ้ที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยในสังคมประชาธิปไตยทำให้เขาทำได้อันนี้คือเสรีภาพนี่คือการเมืองอย่างหนึ่งแต่ในเสรีภาพอีกอย่างคือเสรีภาพเชิงลบนั่นหมายว่าสิ่งที่คุณต้องสู้มาเขาอาจจะมองว่าการเมืองคือเรื่องพวกนี้สำหรับผมไม่ใช่การเมืองกำหนดชีวิตก่อนที่คุณจะเกิดและหลังจากที่คุณตาย เอาสิถ้าสมมุติว่าคุณจะไปญี่ปุ่นแล้วบอกอยู่ๆบอกว่าข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วคุณต้องทำวีซ่า เนี่ยการเมืองล้วนๆเรื่องของสัตว์เลี้ยงไม่ได้เรื่องของการท่องเที่ยวหรือการจราจรทั้งหมดคือการเมืองแต่คุณไม่เห็นไงเพราะคุณไม่ได้ใส่ใจและผมเรียกคนเหล่านี้ว่าคุณอยู่ในม่านของความไม่รู้คุณอิกนอต่อสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างคุณจึงไม่เห็นอะไรเลยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ฉลาดแต่เพียงแต่ว่าเขาปิดตัวเองจากสิ่งที่เรียกว่าการเมือง เราต้องมาคุยเรื่องพื้นฐาน คือมันน่าเศร้านะประชาธิปไตยในโลกนี้มันไปไกลมากแต่ว่าในสังคมนี้ต้องมาคุยเรื่องพื้นฐานเราจะอยู่อย่างไรเห็นคุณค่าที่สำคัญในสังคมนี้อย่างไรเรื่องของความเป็นธรรมความยุติธรรมเรื่องของสิทธิเสรีภาพเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องคุยกันอย่างจริงจังตามมาด้วยการเคารพยอมรับไม่มีสังคมไหนตอบโจทย์ได้ถูกหมด แต่ในการตอบโจทย์มันคลี่คลายทางให้กับประชาธิปไตยภายใต้บรรทัดฐานและกติกาที่เราเห็นพ้องต้องกันหรือเห็นต่างกันก็ได้แต่อย่างน้อยเราเคารพในความแตกต่างนั้นได้